งบประมาณให้ทุ่มไม่อั้นนะคะ ผู้ช่วยอธิการบดีเรารวยมาก ขายบ้านขายรถเพื่อสนับสนุนนักศึกษาทุกมิตินะคะ ส่วนอีกสำหรับคนที่
เราได้นำเสนอกับทางสภามหาวิทยาลัยไปแล้วนะครับ โดยในนโยบายที่เสนอสภาเนี่ยเราได้ถอดมาเป็นสิ่งที่จะต้องทำนะครับณตอนนี้ก็จะมี เก้าสิบสอง เรื่องนี่นะครับนี่เก้าสิบสอง นโยบาย ใน เก้าสิบสอง นโยบายนั้นเนี่ยจะมีเรื่องที่เราจะรีบด่วนนะครับ ที่เรียกว่ารีบทำเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อ คนในในมชนะครับ ไม่ว่าเป็นนักศึกษานะครับ เป็นอาจารย์แล้วก็เป็นสังคมทั่วไป แล้วก็เปิดโอกาสให้นักเรียนนะครับที่อยู่ในโรงเรียนที่ที่มีความยากจนที่อาจจะยังไม่มั่นคงเนี่ยเราก็อาจจะมีเราจะมีโครงการที่ นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะ ไปขอโทเก้นนะครับ มาแลกเป็นอาหารนะครับ เราก็จะช่วยนักศึกษาในช่วงที่เป็นต้องเรียกว่าเป็นภาวะวิกฤตนะครับ เป็นช่วงๆนะครับ ไม่ต้องไปขอ ให้กับนักศึกษามีความยืดหยุ่นในการเรียนรู้มากขึ้นนะครับ เรื่องเหล่านี้จะเป็นเรื่อง เร่ง การพัฒนาพื้นถิ่นนะครับ ซึ่งสิ่งที่ได้คืนมานั้นไม่ใช่ตัวเงิน แต่เป็นการส่งผลกระทบต่อสภาพนะครับ วัดผลกระทบทางเศรษฐกิจ วัดผลกระทบทาง เอส ดี จี นะครับ อันนั้นเป็นตัววัด แต่เบื้องหลังเรื่องของ ตี้เดียวรู้เรื่องเนี่ยนะครับ ก็ขอเรียนสั้นๆว่าสิ่งที่เราเราถูกตั้งขึ้นมาบนความคิดของประชาชนนะครับ ที่ต้องการให้เกิดเนี่ยมันจะต้องมีรายละเอียดของการทำงานที่เรียกว่าเป็นแผนงานแผนปฏิบัติการนะครับทีนี้ถ้าเรา ทำให้คำที่
ร้อนเงินไม่ต้องร้อนใจอ่ะ
อยู่ในแผนงานเนี่ยมาเป็นคำที่เข้าใจง่ายๆนะครับ เรื่องของ คาร์บอนต่ำยังไง จะสร้างความรู้ให้เรื่องเรื่องของคาร์บอนต่ำอย่างไร เป็นแผนย่อยๆนะครับ ที่เราเรียกว่านโยบายในการทำงานนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือว่าเขาเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไร เขามีข้อเพิ่มเติม เรื่องที่เราต้องรับผิดชอบผู้บริหารมหาลัยต้องรับผิดชอบนั้นเนี่ยมันมีมากเลยนะครับ รวมจนถึงเราอาจจะมี รวมจนถึงเข้ามาติดตามว่าเรื่องนี้ที่ได้ทำเสนอว่าจะทำไป
อันนี้ รู้สึกว่าไมค์นี้เขาเริ่ม นะคะ ก็จะขออนุญาตให้ที่การได้มอบของนะคะ น้องก็มาช่วยเรานะคะ ในการแชร์เพจ แล้วก็มาร่วมกิจกรรมนะคะ เราเริ่มทำเพจนะคะ ค่ะ คนที่สาม ค่ะนะคะ และต่อไปก็คงจะเป็นการเชิญผู้บริหารชั่นปลอมในการร้อยละยี่สิบหรือร้อยละเก้าสิบสี่ตามข่าวนะคะ อาจารย์จะพูดกี่ชั่วโมงก็ได้แต่เขาจะนั่งกี่ชั่วโมงเป็นเรื่องของเขา
แต่คนฟังจะอยู่ไหม ก็คง
แล้วก็เรื่องของ Token to Care ผมจะพูดเรื่องอะไรดีอะ